เมียจะเจอคนที่ลืมสัญญาก่อนว่าเคยรักระจริงจังเธอและทำให้ฉันตอน้องิดงวลอกฉันแทะทำใครมาเปลี่ยนใจเธอแต่ตัง้งเจอเจอจนอยู่ทุกวันสักคำเธอยังไม่ยอมทักทายดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้เสียบ้างเธอ